รัฐบาลไทยผนึกภาคเอกชนแถลงความพร้อมโค้งสุดท้ายสู่สุดยอดศึกสองล้อที่เร็วที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก พี ที Grand Prix of Thailand สองพันยี่สิบสี่ ที่แฟนความเร็วทั่วโลกรอคอย ชูความพร้อม เดินเครื่องเต็มระบบ บูรณาการความร่วมมือทุกมิติ พร้อมเปิดตัวโทรฟี่ ไทย จี พี สง่างามด้วยธีมบัลลังก์เจ้าแห่งความเร็ว สไตล์ไทยโมเดิร์นผสานความงดงามปราสาทหินพนมรุ้ง โดยมีการนำชิ้นส่วนรถมอเตอร์ไซค์มาเป็นส่วนหนึ่งของถ้วยรางวัล กลางถ้วยมีสัญลักษณ์การพนมไหว้ สวัสดี สื่อถึงการต้อนรับอันอบอุ่นและการให้ความเคารพในแบบไทย เผยภายในงานจะได้พบกับจุดไฮไลท์ใหม่ ไทยไทยพาวิลเลียน นำเสนอเสน่ห์แบบไทยสุดอลังการ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ การันตีชั้นความมัน พร้อมสร้างความประทับใจ และความสนุกครบเครื่องระดับโลกสู่แฟนกว่า แปดร้อย ล้านคนทั่วโลกแล้ว
ครับก็ MotoGP วิถีไทยนะครับก็แสดงความเป็นเอกลักษณ์ไทยนะครับอย่างเช่นทุกๆปีที่ผ่านมา MotoGP จะเห็นว่าเป็น MotoGP ที่มีความแตกต่างจาก MotoGP ในสนามประเทศอื่นๆนะครับเราก็จะมีการพูดถึงนะครับในเรื่องของการใช้ศิลปวัฒนธรรมของประเทศไทยนะครับใช้หนุมานนะครับหรือว่าชัตเตอร์แตนนะครับเป็นสิ่งที่ โฆษณาซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยในปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของคอนเซปต์การออกแบบของถ้วยรางวัลก็ใช้เรื่องของไทยนะครับเห็นว่าเป็นลักษณะที่เราเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยและเอกลักษณ์ของบุรีรัมย์ด้วยนะครับซึ่งก็เป็นที่ยอมรับว่าในประเทศต่างๆที่มีถ้วยแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าของเราเนี่ยน่าจะสวยงามที่สุดในโลกในบรรดาทุกสนามนะครับก็อันนี้ก็เป็นเครื่องการันตีนะครับว่ารัฐบาลนะครับมุ่งมั่นตั้งใจนะครับในการที่จะทำให้กีฬามาผนวกกับเรื่องของการท่องเที่ยวมาผนวกกับเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีและเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทยครับ คือในปีที่แล้วนะครับ มูลค่าทางเศรษฐกิจอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านนะครับแล้วก็ตัวเลขผู้คนเนี่ยก็เกือบเกือบจะ สองแสน คนนะครับประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าคนนะคราวนี้เนี่ยมีการเตรียมความพร้อมมีการบูรณาการการทำงานนะครับตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านสรงค์เทียนทองนะครับในการที่จะเน้นให้การจัดครั้งนี้เนี่ยเป็นลักษณะของ festival นะครับคือไม่ใช่เฉพาะมีแต่การแข่งขันกีฬาเท่านั้นแต่จะมีเรื่องของความบันเทิงเรื่องของการซื้อขายนะครับเรื่องอาหารนะจะเห็นว่าคราวนี้เราก็ยังเช่นเดิมนะครับก็จะมีการจัดเรื่องของความบันเทิงเรื่องของดนตรีนะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับโดยที่ เมื่อปีที่แล้วนะครับตัวยอด จำนวนผู้คนนะครับอาจจะไม่ได้แตะในสถิติที่สูงสุดของการแข่งขัน แต่ในแง่แง่ของตัวเลขผู้ชมที่เดินทางมาจากต่างประเทศ เราทำสถิติสูงสุดนะครับ สี่หมื่น กว่าคนนะคราวนี้ก็เชื่อมั่นนะครับด้วยการทำงานตั้งแต่เนิ่นๆ ร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เราจะสามารถจะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกอย่างนะครับหมุนเวียนเศรษฐกิจหมุนเวียน แล้วก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องคนไทยมากที่สุดครับ
ก็กิจกรรมในแง่ของทาง พี ที จี เองปีนี้เราก็เป็นปีแรกของเรานะครับ ก็ ก็คงต้อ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 งเรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านผ่านมาร่วมกับทางด้านของผู้จัดงานท่านอื่นๆนะครับ ก็ต้องขอการรับประสบการณ์จากท่านอื่นๆด้วย แต่ด้วยความที่เรามุ่งมั่นนะครับ แล้วก็ทางพี่ๆนะครับ เพื่อนๆทั้งหลายก็ได้ให้คำแนะนำกับทางเรา เราเองก็เตรียมความพร้อมนะครับในแง่ทางด้านของตัว pavilion ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่สุดพิเศษ Exclusive นะครับ และก็ทางด้านของอพวก โปรโมชั่นต่างๆ ที่เรามาเตรียมเอาไว้ในเครือของสินค้าของทางกลุ่มบริษัท พี ที จี นะครับเอง แล้วก็สินค้าของทางด้านผู้สนับสนุนรายอื่นๆนะครับที่เราจะนำเข้ามา จัดจำหน่ายในราคาพิเศษให้กับชาว มอเตอร์ จี พี ทั้งหลายนะครับที่เข้ามาร่วมชมนะครับ ซึ่งในแง่ของกิจกรรมต่างๆเนี่ย ผมคิดว่าก็อาจจะ ไม่แตกต่างจากปีที่ผ่านมามากนัก แต่ในแง่ของทางด้านของความที่เป็น Exclusive เนี่ย พี ที จี เองเนี่ยก็แน่นอนฮะเราก็พยายามที่จะทำอะไรที่มัน go for max อยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คงต้อง ฮุบไว้ก่อนนะครับว่ามันจะมีอะไรที่สร้างความตื่นเต้นนะครับและเร้าใจให้กับชาวมอเตอร์ จี พี สมกับได้มาดูมอเตอร์ จี พี จริงๆครับ
ก็ถ้าพูดสั้นๆแล้วกันเพราะอยากให้ทุกท่านได้ไปไปดูกันเองนะครับ ก็เป็นการต่อยอดจากปีก่อน MotoGP วิถีไทย ก็เป็นโซนใหม่ในลานกิจกรรมของเรา ซึ่งก็จะมีโปรโมทเรื่องวัฒนธรรมของเรา หัตถกรรมของกินของฝาก ก็อาจจะมีโฟกัสสู่ชาวต่างชาติมากกว่านิดนึงเพราะผมก็อยากให้ชาวต่างชาติได้เห็นว่าคนไทยได้มีของหลายอย่างที่น่าสนใจสนุกสนานสวยงามหลายอย่าง ก็ ประมาณนั้นครับ อยากให้ทุกท่านมาชมกันมามามาสัมผัส บางคนไทยบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำก็อยาก เชิญชวนมาดูครับครับ
ครับสิ่งที่ช้างเตรียมให้สำหรับแฟนมอเตอร์สปอร์ตนะครับก็อันแรกเลยก็เป็น ช้าง Shuttle Station นะครับก็เป็นสถานีรับส่ง shuttle แตนนะครับที่เป็น วิสัยทัศน์ของคุณเนวินที่ทำไว้ตั้งแต่ปีแรกนะครับก็ก็เป็นรถ shuttle แตนที่เป็นเอกลักษณ์ของทางท้องถิ่นนะครับในการรับส่งแฟนมอเตอร์สปอร์ตเข้าสู่สนามนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของสิทธิ์ลดลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการซื้อบัตร ที่เป็นสำหรับสมาชิกของช้าง International Circuit Friend Club นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ตลอด สาม วันนะครับทางช้างก็มีเตรียมความบันเทิงนะครับอย่าง เย็นวันแรกหลังจากที่จบการแข่งขันนะครับเย็นวันศุกร์ก็จะเป็นคอนเสิร์ตนะครับของยังโอมแล้วก็ก้องห้วยไร่นะครับแล้วก็ส่วนวันที่สองวันเสาร์เนี่ยพอแข่งจบแล้วนะครับก็จะมีมวยไทยวิถีถิ่นไทยนะครับซึ่งจะมีคู่เอกคู่ คู่เด็ดๆเลยนะครับเจ็ดมวยเจ็ดคู่นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยคอนเสิร์ตของจ๊ะนงผณีนะครับแล้วก็ปิดท้ายวันสุดท้ายนะครับหลังจากจบการแข่งขันแล้วนะครับก็ยังมีคอนเสิร์ตของ แจ๊สสปุตนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กนะครับ ครับครับผม
ครับก็ต้องเอ่อเชิญชวนพี่น้องคนไทยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบัตรเริ่มขายไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับแล้วก็มีบัตรเหลือน้อยลงเต็มทีนะก็อยากให้แฟนพันธุ์แท้นะครับไม่อยากให้พลาดนะครับเพราะว่าบรรยากาศแบบนี้ในปีหนึ่งนะครับประเทศไทยมีการจัดมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ MotoGP ครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ผู้ใดพลาดนะครับก็เรื่องของที่พักเรื่องของสถานที่ต่างๆนะครับก็ตอนนี้ก็มีภาคเอกชนและก็ภาครัฐนะครับที่เข้ามาช่วยกันนะครับอาจจะเป็นลักษณะของการกางเต็นท์บ้างหรือว่าเป็นการชั่วคราวนะครับก็อยากที่จะให้พี่น้องได้ร่วมกันนะครับแล้วก็วางแผนแต่เนิ่นๆโดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางนะก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากกรมการขนส่งทางบกด้วยนะครับก็จะได้ดูแลในทุกวิถีทางนะก็ในนามของรัฐบาลก็อยากที่จะให้พวกเรานะครับร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีให้กับต่างประเทศนะครับได้เห็นว่าศักยภาพ MotoGP ของประเทศไทยซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกในบรรดา สิบเก้ายี่สิบ สนามนะครับก็จะคงเป็นอันดับหนึ่งต่อไปครับ